อาจารย์สิงห์ร้ายนะครับเปิดหมากตัวแรกพัฒนาโคนขึ้นมาคอสอง ช่วงเปิดหมากเราจะไปกันอย่างรวดเร็วนะครับอาจารย์นกกระจิบตั้งรับด้วยโคนฉอเจ็ดอาจารย์สิงห์ร้ายพัฒนาม้าขึ้น หมากแดงนะครับอาจารย์นกกระจิบ เดินม้าจอเจ็ด เม็ดฉอสอง เม็ดคอเจ็ด เบี้ยจอสี่ เบี้ยงอห้า เบี้ยฉอสี่ เบี้ยชอช้างห้า อาจารย์สิงห์ร้ายขึ้นเป็นไม้โยงขวา อาจารย์นกกระจิบเปิดเบี้ยคอห้าขึ้นไป อาจารย์สิงห์ร้ายเดินเบี้ยขอสี่ อาจารย์นกกระจิบเดินม้านะครับคอหกเป็นไม้โยงขวานะครับเกมนี้เป็นศึกไม้โยงขวาทั้งคู่ เม็ดขึ้น เม็ดขึ้นงอหก โคนขึ้นผูกเม็ด โคนขึ้นผูกเม็ดรูปหมากเดียวกันเลยนะครับหมากขาวขยายโคน หมากแดงขยายโคนชอช้างหกเป็นไม้โยงขวาอิทธิฤทธิ์นะครับ อาจารย์สิงห์ร้ายเลือกเลือกที่จะแปรขบวนด้วยขุนวังนอก อาจารย์นกกระจิบนะครับแปรขบวน ในขณะที่เป็นหมากสีแดงนะครับแปรขบวนด้วยโคนก้าวร้าว อาจารย์สิงห์ร้ายตีโต้โคนก้าวร้าวด้วยเบี้ยชอสี่ อาจารย์นกกระจิบดึงโคนถอยกลับมาชอหก อาจารย์สิงห์ร้ายปูเบี้ยยอสี่เข้ามา อาจารย์นกกระจิบกินตัดเบี้ยในที่ชอสี่ เม็ดขึ้นมากิน อาจารย์นกกระจิบขึ้นขุนนะครับงอเจ็ดในตำแหน่งขุนวังใน อาจารย์สิงห์ร้ายไล่โคนโคนถอยมาที่ชอเจ็ด อาจารย์สิงห์ร้ายนำเรือกอนะครับมาจอหนึ่ง อาจารย์นกกระจิบนำเรือกอแปดนะครับมาขอแปด อาจารย์สิงห์ร้ายเดินเรือชอช้างหนึ่ง อาจารย์นกกระจิบชิงเบี้ยสูงนะครับ อาจารย์สิงห์ร้ายนำโคนขึ้น ที่คอสี่ อาจารย์นกกระจิบไล่เม็ด อาจารย์สิงห์ร้ายดึงเม็ดนะครับถอยกลับไปชอช้างสาม อาจารย์นกกระจิบ นำโคนขึ้นตำแหน่งโคนขุนพลเดี่ยว อาจารย์สิงห์ร้ายนะครับเดินเบี้ยบุกขึ้นมาไล่ม้า เบี้ยขอห้า อาจารย์นกกระจิบกินตัด โคนเข้ามา จังหวะนี้นะครับอาจารย์นกกระจิบตอบโต้กลับด้วยการใช้เบี้ย ที่งอสี่นะครับกินตัดเบี้ยคอสามเป็นเบี้ยหงาย ขุนขึ้นมากิด อาจารย์นกกระจิบนำม้าลงบ่อนะครับ ที่งอสี่ไล่กินโคน จังหวะนี้อาจารย์สิงห์ร้ายตัดสินใจนำม้านะครับกิน อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยนอก กินฝังสูงนะครับตีรุก ขุนลงไปคอสอง โคนขึ้นแลก อาจารย์สิงห์ร้ายผูกโคน อาจารย์นกกระจิบนำเรือยอแปดมาคอแปด กดต่อขุน เตรียมที่จะกินโคนฟรีเปิดรุกนะครับ จังหวะนี้ อาจารย์สิงห์ร้ายตัดสินใจดึงโคนถอยกลับ อาจารย์นกกระจิบใช้เม็ดบุกเข้าไป อาจารย์สิงห์ร้ายนำเรือนะครับมาขอหนึ่ง จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบจับกินเบี้ยจุดอ่อน อาจารย์สิงห์ร้ายดึงโคนลงไปผูก อาจารย์นกกระจิบถอยโคนนะครับ กลับมาที่ขอเจ็ดจะขึ้นไปกอหกกอห้าจับกินเบี้ยกอสี่ของขาว อาจารย์สิงห์ร้ายหลบขุนให้ปลอดภัย โคนขึ้นกอหก อาจารย์สิงห์ร้ายนำขุนขึ้น อาจารย์นกกระจิบนำโคนจับกินเบี้ยจุดอ่อน เรือผูกนะครับ อาจารย์นกกระจิบวางแผนซ้อนเรือ กินเบี้ยตัวนี้ให้ได้จะได้เปรียบเบี้ยหนึ่งตัว อาจารย์สิงห์ร้ายรู้ทันเตรียมซ้อนผูก อาจารย์นกกระจิบซ้อน อาจารย์สิงห์ร้ายซ้อนที่กหนึ่งผูกเบี้ย อาจารย์นกกระจิบนำมานะครับขึ้นไปคอหก จังหวะนี้นะครับอาจารย์สิงห์ร้ายยอมเสียเบี้ยริมนะครับใช้โคนขึ้นมา คอสี่ อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจในตานี้นะครับกินเบี้ย จังหวะนี้นะครับ อาจารย์สิงห์ร้าย ยอมเสียโคนเส้นกับเม็ดนะครับเพื่อบุกโจมตี มาดูว่าอาจารย์สิงห์ร้ายมีแผนการอะไรนะครับ แต้มนี้ดีนะครับผม เป็นการเตรียมที่จะนำม้าขึ้นมาตานี้นะครับ ขู่ นะครับขู่ที่จะรุกคาด หรืออาจจะเป็นแผนนำเรือมาจับกินเบี้ยจุดอ่อนตัวนี้หรือเปล่า นะครับต้องดูนะครับ อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยขึ้นไปกิน อาจารย์สิงห์ร้ายจับกินเบี้ยครับ อาจารย์นกกระจิบนะครับยอมเสียเบี้ยดึงโคนกลับมาใช้งาน อาจารย์สิงห์ร้ายกินแลกเรือหนึ่งลำรุกครับ ตัดกำลังนะครับ อาจารย์นกกระจิบนำเรือกิน อาจารย์สิงห์ร้ายกินเบี้ยที่คอห้า ตอนนี้สถานการณ์เป็นเม็ดเบี้ยสู้โคนนะครับ ตอนนี้เรือจับกินโคนสีแดงนะครับ โคนบุกขึ้นไปขอสีไล่เรือ อาจารย์สิงห์ร้ายนำเรือมาที่ขอไข่ห้า อาจารย์นกกระจิบขยับขุนนะครับมาคอเจ็ด อาจารย์สิงห์ร้ายนำม้าขึ้นมาคอสี่ จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบเดินเรือนะครับ กหก เรือกหกอาจจะมาป้องกันนะครับ ป้องกันไม่ให้ม้าลงมาป้องกันไม่ให้เรือมาจอดตานี้นะครับ ในตาที่สี่สิบเอ็ดนะครับอาจารย์สิงห์ร้ายต้องตอบโต้ด้วยการขยายเม็ดนะครับมายอสี่ อาจารย์นกกระจิบนะครับนำโคนเข้าไป คอสาม อาจารย์สิงห์ร้ายดึงโคนนะครับไปตั้งรับลงไปจอหนึ่ง อาจารย์นกกระจิบนำเรือนะครับออกมาที่กอแปด อาจารย์สิงห์ร้ายนำขุนขึ้นฉอสาม จังหวะนี้นะครับอาจารย์นกกระจิบนำเรือมาที่ฉอแปด อาจารย์สิงห์ร้ายนะครับเดินม้ามาแลก จังหวะนี้ อาจารย์นกกระจิบถอยโคนนะครับลงมางอเจ็ด อาจารย์สิงห์ร้ายกินแลกม้า สถานการณ์ตอนนี้ สีแดงนะครับได้เปรียบสักหมาก หมากขาวกำลังตัดหมากเพื่อเสมอนะครับ เริ่มค่อยๆตัดกำลังนะครับโคนขึ้นไปกินไล่เรือ เรือมากอห้า ขุนขึ้นไล่ เรือลงไปกอหนึ่งนะครับ โคนขึ้นขอห้า อาจารย์สิงห์ร้ายขยับขุนมาชอช้างสาม โคนขึ้นขอสี่ อาจารย์สิงห์ร้ายเดินเรือขึ้นกอสอง โคนขึ้นไปไล่ เรือนะครับ มาใช้งานที่ตาฉอสอง นะครับจับกินเบี้ยตัวนี้กดต่อเรือของแดง ถือว่าดีนะครับเรือลำนี้เพื่อจะได้เตรียมลอยเบี้ยเข้ามานะครับ จะได้แลกหมากออกให้หมดจะได้เสมอกันได้นะครับ อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นคอห้า และจังหวะนี้นะครับ อาจารย์สิงห์ร้ายนะครับเล่นแต้มเม็ดเข่าลอยเข้ามา เพื่อที่จะหงายเบี้ยนะครับ ถือว่าสวยงามนะครับเม็ดแต้มนี้ เบี้ยริมกินเพราะว่าเบี้ยตัวนี้กินไม่ได้เรือขาด หงายนะครับ เตรียมที่จะกินเบี้ยตัวนี้ ถือว่าตอบโต้ได้สวยงามนะครับ อาจารย์นกกระจิบต้องยอมเสีย ทางด้านนี้นะครับ จึงนำโคนนะครับเข้าไปจับกินเบี้ยตัวนี้ โคนขึ้นนะครับจอสองผูกเบี้ย อาจารย์นกกระจิบนำโคนตัวนี้เข้าไป เบี้ยหงายมาไล่เรือ เรือไปกอแปดนะครับ เบี้ยหงายกิน นะครับนี่คือเบี้ยหงายตัวนี้แสบมากนะครับเกาะกินเบี้ย เรือไปกอสาม จับกินเบี้ยตัวนี้ อาจารย์สิงห์ร้ายนะครับเดินเรือขึ้นมาผูกเหนียวมากนะครับ เหนียวในที่นี้หมายถึงเหนียวแน่นในการป้องกันนะครับผม โคนนะครับ ยอมที่จะเส้นนะครับมาจอสาม อาจารย์สิงห์ร้ายกิน เบี้ยกินหงาย เรือกิน อาจารย์นกกระจิบนำขุนนะครับเข้าไปไล่เรือ เรือหลบมาตานี้ครับ โคนถอยมากิน เบี้ยหงายกิน นะครับอาจารย์สิงห์ร้ายกินเบี้ยตัวนี้ครับ เรือไปกอหนึ่ง เบี้ยหงายมาตานี้ครับ เกมนี้นะครับบันทึกหมากจบลงถึงตรงนี้นะครับ จบลงด้วยผลเสมอกันนะครับผม